สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจของ Shoplikeshare ค่ะ กับช่วงเวลาของ Shoplikeshare on Sale นะคะ แล้วก็อยู่กับหญิงอีกเช่นเคยค่ะ น้องหญิง Shoplikeshare นั่นเอง ฉะนั้นแล้ววันนี้ค่ะ ต้องขอต้อนรับทุกท่าน ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่สองเนื้อของปีใหม่ แน่นอนค่ะ สัปดาห์นี้บางคนก็อาจจะแบบว่า work from home กัน อยู่บ้านกันบ้างแล้วนะคะ หรือบางคนอาจจะสลับผลับเปลี่ยนกันนะคะ ทำงานก็คือมีแบบเอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย work from home อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ออฟฟิศ แล้วก็แบบสลับรอบกันทำงานแบบนี้แต่ละสัปดาห์ ฉะนั้นแล้วค่ะวันนี้เนี่ยหญิงก็จะพาทุกคนนะคะมาออกกำลังกายกัน เขาเรียกว่าเป็น ห้า ท่าบริหารนะคะ หัวใจของเรา อ่า เป็น ห้า ท่าของเราเนี่ยที่จะ ที่จะแบบว่าบริหารหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจให้แข็งแรงเป็นการแบบว่ายืดเส้นยืดสายที่ดีต่อหัวใจนั่นเองค่ะ ฉะนั้นแล้วตอนนี้ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าแม้กระทั่งแบบในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขอะค่ะ เขาก็ออกนโยบายมาว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยร่างกายแข็งแรงและที่สำคัญเนี่ยภายในหนึ่งสัปดาห์ อยากจะให้ทุกๆท่านเลยนะคะออกกำลังกายอย่างต่ำเลย สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ เพียงแค่ใช้เวลาครั้งละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเท่านั้นในการออกกำลังกายต่อครั้งนะคะ ซึ่งมันไม่ยากเลย แล้ววันนี้ค่ะหญิงก็จะพาทุกคนเนี่ยมาทำท่าง่ายๆ ที่สามารถทำได้ที่บ้านและที่สำคัญนะคะ ดีต่อหัวใจนะคะ ดีต่อร่างกายของเรา และที่สำคัญเนี่ยเป็นการแบบว่าเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรง และที่สำคัญค่ะ ยังมาพร้อมกับในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แน่นอนค่ะ หนีไม่พ้นเขาหรอก ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของคอลลาเจนนะคะ จะเป็น อ่า คาวดี้ หรือคอลลาเจนโยเกิร์ตตาเอกพันนั่นเองค่ะ แต่ก่อนจะไปนะคะ อธิบายถึงคอลลาเจนสองตัวนี้ว่ามันแตกต่างกันยังไง อีกตัวควรกินแบบไหนอะไรยังไง วันนี้ค่ะ หญิงก็จะพาทุกคนมา เอ็กซ์ไซส์ ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายที่ดีต่อหัวใจกันเองค่ะ ห้าท่าง่ายๆที่สามารถทำได้ที่บ้านนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตทักทายนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาพี่ๆทุกคนเลย สวัสดีค่ะ สบายดีนะคะ สบายดีค่ะ คุณพี่โลหินดาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สบายดีน้องหญิงสบายดีค่ะ สบายดีเช่นกันค่ะ โอเค ฉะนั้นแล้ววันนี้นะสำหรับใครเนี่ยที่รู้สึกว่าเพิ่งเข้ามาแล้ว และที่สำคัญเป็นตัวแทนของ Shoplikeshare ของเราด้วย ก็อยากจะให้พี่ๆทุกคนนะคะ ช่วยกันค่ะ ฝากร้านของตัวเองเนี่ยไว้ข้างล่างใต้คลิปลิงก์นี้เลย สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาค่ะ ก็อยากจะช่วยกันกดไลค์แฟนเพจของเรานะคะ กดแชร์คลิปนี้ออกไป หรือบางคนเนี่ยหลงๆเข้ามา อาจจะงงว่า เอ๊ะ อะไร ตรงนี้มันอะไร การเพจของเราเป็นเพจ Shoplikeshare นะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้ทั้งในส่วนของสุขภาพด้วย แล้วก็ที่สำคัญใครกำลังมองหาในส่วนของช่วงนี้เลย เขาเรียกว่ารายได้เสริมหรือ หรือรายได้หลักก็สามารถค่ะที่จะทักแชทเข้ามาพูดคุยนะคะ กับ ตัวแทน Shoplikeshare ของเราได้เราจะตอบเอ่อตอบตรงพูดจริง คือสามารถปรึกษาได้ทุกอย่างเลยนั่นเองค่ะอ่ะขออนุญาตทักทายนะคะ คุณส้มเพนสวัสดีค่ะ เรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เสมอสวัสดีค่ะ คุณมาซูนะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกทุกท่านเลยที่อยู่กับหญิงที่เพิ่งเข้ามาสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาอย่างที่บอกไปว่ากดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะสำหรับใครเนี่ยที่เป็นตัวแทนของ Shoplikeshare อยู่แล้วค่ะ ก็อยากจะให้พี่ๆทุกคนเลยนะช่วยกันทำอะไรรู้ไหมคะช่วยกันค่ะฝากร้านของตัวเองเนี่ยมาโพสต์เอาไว้นะคะข้างล่างใต้คลิปลิงก์นี้เลย อย่าลืมนะคะเขาเรียกว่ายิ่งแชร์มากยิ่งโพสต์มากอ่าลูกค้าอาจจะเข้าถึงแบบพี่ๆก่อนคนแรกเลยนะคะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะฝากร้านของตัวเองไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะคะสวัสดีนะคะอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสบายดีนะคะฉะนั้นแล้วตอนนี้ทุกคนคะพร้อมแล้วหรือยังคะที่จะมาแบบยืดเส้นยืดสายกันอ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะกดหนึ่งขึ้นมาหน่อยกดหนึ่งขึ้นมาหน่อยค่ะกดหนึ่งขึ้นมาให้หญิงดูหน่อยกดหนึ่งขึ้นมาให้หญิงดูหน่อยนะคะวันนี้มีท่าอะไรบ้างคะโอ้โหต้องบอกวันนี้มีแบบท่าง่ายๆทั้งหมดห้าท่าด้วยกันนะคะที่คุณเนี่ยสามารถที่จะทำเองได้ง่ายๆที่บ้านไม่จำเป็นต้องมีเก้าอี้ไม่กระทบเข่าและที่สำคัญนะคะทำได้ง่ายๆเหมือนออกกำลังกายประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีฝึกระบบการยืดเส้นที่ดีต่อหัวใจนะคะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจของเราเต้นแรงแล้วยังช่วยเพิ่มในส่วนของระบบเผาผลาญเขาเรียกว่าเป็นการกระตุ้นนะให้ระบบเผาผลาญของเราหรือร่างกายของเราเนี่ยที่ไม่เคยได้ใช้งานเลยกลับมาแบบเลือดชุบสูบฉีดอีกครั้งอ่าใครที่อยากจะมีแบบว่าแก้มเนี่ยเลือดฝาดแดงๆขึ้นก็การออกกำลังกายก็ช่วยด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะกดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งเข้ามาแล้วเย่ฉะนั้นแล้ววันนี้ค่ะหญิงก็จะพาทุกคนมาออกกำลังกายกันง่ายๆห้าท่าที่ทำได้ที่บ้านนะคะอ่ากดหนึ่งขึ้นมาแบบนี้แล้วคุณโรสลีโอ้โหขอบคุณนะคะกดหนึ่งขึ้นมาเยอะเลยฉะนั้นแล้วค่ะวันนี้เรามาเริ่มกันนะคะที่ท่าแรกเลยแต่ก่อนที่จะไปท่าแรกทุกคนคะทำแบบนี้ก่อนเนี่ยอ่ะเอามือขึ้นนึงยืดยืดขึ้นไปแล้วก็ล็อกตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ตรงไหล่ตรงนี้นะคะกดลงอ่ากดลงนิดนึงแล้วก็เอียงคอนิดนึงค่ะท่านี้เป็นท่ายืดเส้นนะเอาง่ายๆคือเป็นการยืดเส้นก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าท่าบริหารร่างกายนะคะที่เป็นท่าท่าสำคัญในวันนี้เราจะต้องมายืดเส้นยืดสายกันก่อนเพื่อที่จะไม่ให้เมื่อยเนอะก็นับหนึ่งถึงสิบนะคะง่ายๆเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบบางคนถามทำยังไงให้มันรู้สึกแบบถ้าเกิดเรารู้สึกตึงๆอ่ะแสดงว่าแบบอ่าเส้นกำลังยืดอยู่นะคะโอเคอ่ะแล้วก็เริ่มค่ะต่อไป พัก แล้วก็ยืดมาอย่างงี้นะคะ ยืดมือ ยืดมือซ้ายของหญิงอะออกไปอีกฝั่งหนึ่ง ทำสลับข้างกันแล้วกันขึ้นมาแบบเดิม แล้วก็กดไหล่ค่ะ กดของเราแล้วก็กดไหล่ข้างซ้ายนะคะ แล้วก็เอียงหัว นับหนึ่งถึงสิบในใจค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ อ่า โอเค บางคนก็จะเริ่มรู้สึกแล้ว แล้วก็มาบริหารกันนิดนึงนะคะ เอ่อ หมุนหัวไปทางซ้ายก่อน หนึ่งนะคะ แล้วก็ อ่า ค่อยๆหมุน เริ่มทางซ้าย หนึ่งรอบ ไปค่ะ สองรอบ ยืดเส้นนิดนึงนะ สามรอบค่ะ เอ้ย กี่รอบนะ สามรอบใช่ปะ สี่รอบ อ่ะ ห้ารอบ โอเค แล้วก็กลับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หญิงชักเริ่มไม่ค่อยชอบผมตัวเองแล้ว ห้า โอเคค่ะ อ่ะ โอเค ง่ายๆแล้ว อ่ะ หมุนไหล่ต่อค่ะ หนึ่ง สอง หมุน เขาเรียกไงดี หมุน หมุนมาข้างหน้าก่อนนะ ใช่ เอาหมุนมาข้างหน้า หนึ่ง แบบนี้ อ่ะ หมุนมาข้างหน้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ หมุนกลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค สะบัดมือ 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 สะบัดเท้านะคะ เตรียมที่จะไป เอ็กซ์ไซส์ นะคะ การบริหารท่าหลักของเรานะคะ ท่าแรกมีชื่อท่าว่า สวัสดีค่ะ อ่า สวัสดีงั้นจะสวัสดีไง กางแขนมือทั้งสองข้าง หงายขึ้นนะคะ แบบนี้ เอ้ย หงายออกสิใช่ไหม เออ หงายออก อ่ะ แล้วทีนี้ค่ะ แล้วก็วาดมือขึ้นไป ให้มันสูงสูง ตึงๆนะ อ่า เปิดท่าไว้ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้ามาเห็นดิฉันนี่ ทุกคนอาจจะตกใจนะคะ อ่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ แล้วก็ค่อยๆม้วนมือลงมา ทำเป็นสวัสดี อ่า ทำแบบนี้นะคะ ทำหมดแปดครั้ง แต่คือมันมีตรงนี้มันอารมณ์เป็นเหมือนแบบโยคะอะค่ะ แต่เราจะทำด้วยการกำหนดลมหายใจ ก็คือแบบหายใจเข้า แล้วก็ค่อยๆหายใจออกนะคะ แล้วก็วาดมือขึ้นไป แล้วก็หายใจเข้าอีกที แล้วก็พร้อมหายใจออกค่ะ แล้วก็พอค่อยๆลงลง มันเป็นการยืดเส้นนะคะ แบบนี้ ทำทั้งหมดแปดครั้ง ทำกี่ครั้งละ สองครั้ง อ่า สาม ค่ะ ยืดไปให้สุดนะคะ เอ้ย ฉัน อ่ะ แล้วก็ยืด แป๊บนึงนะคะ แล้วก็นับเป็นสวัสดีลงมา เห็น เห็นกันไหมคะ?
อ่ะ สี่ครั้งแล้วนะคะ ฉันสายตาเอียงหรือยังไง อ่ะ แล้วค่อยๆวาดมือขึ้นนะคะ แล้วก็ลง ทุกคนอาจจะเห็นจะย่อให้ เพื่อให้ทุกคนเห็นแบบว่าทำมือแบบนี้ อ่ะ ทำมือแบบนี้นะ อ่า แล้วก็ค่อยๆ ขึ้นมาเป็น สวัสดี หกใช่ไหม หกค่ะ เจ็ด อันนี้ขั้นสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ แปด ดิฉันคุยกับใคร ดิฉันคุยกับพ่อซื้อนะคะ อ่า โอเค เสร็จแล้วค่ะ ท่าแรกผ่านไป แล้วก็ อ่า สลัดมือนิดนึง สะบัดตัวนิดนึงนะคะ เป็นท่า แล้วก็อีกท่าหนึ่งค่ะ เป็นท่านี้ กำมือลงที่ด้านข้างนะคะ ชื่อท่าว่า ท่ายักไหล่ อ่า ท่ายักไหล่ท่านี้ทำง่ายๆ เป็นท่าง่ายๆที่ทำได้ที่บ้านจริงๆนะคะ ก็คือยกแขนซ้ายขึ้น หนึ่งค่ะ แล้วก็เอาลง ยกแขนขวาขึ้น สอง แล้วก็เอาลง แล้วก็ยกพร้อมกันอีกที ปุ๊บ แล้วก็เอาลง นับเป็น หนึ่ง เซตนะคะ ทำทั้งหมด แปด รอบค่ะ อ่ะ ทั้งหมด แปด รอบนะคะ ใช่ไหม ใช่ ทั้งหมด แปด อ่ะ แปด รอบค่ะ เริ่ม อ่า ปุ๊บ ขึ้นพร้อมกัน นับ หนึ่ง นับ สอง ค่ะ สาม สี่ เหมือนแบบเต้นแอโรบิกเลยอะ <laughs> โอเค อ่ะ ห้า แต่มืออยากออกห่างจากตัว จากข้างตัวมากนะคะ แล้วก็ลง หก เจ็ด แปดค่ะ อ๋อ รู้สึกแบบว่ามีความตึงนิดนึง อ่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นท่าที่สาม คือบอกว่าท่ายักไหล่เมื่อกี้ ท่ายักไหล่เมื่อกี้ช่วยเรื่องอะไร ช่วยในเรื่องของแบบใครที่แบบว่าตรงนี้รู้สึกว่ามันตึงๆเนอะ หรือแบบ เอ่อ ช่วงในช่วงของปีกข้างหลังตรงนี้ รู้สึกว่ามันแบบไม่ค่อยยืดเลยก็ยักให้มันยืดนิดนึง พอถึงแบบเส้นเอ็นตรงคอลงเป็นการบริหารนะคะ เป็นการบริหารร่างกายของเรานะคะ สำหรับใครที่นั่งออฟฟิศอยู่นานๆ รู้สึกไม่ได้ทำอะไรก็ลองทำตามได้ อ่ะ ท่าที่สามนะคะ เขาเรียกว่าท่าไผ่ลู่ลมค่ะ ท่านี้นะคะทุกคนคะ ก็คือวาดมือขึ้นแบบนี้เลย เหนือศีรษะของเรา แต่กางขาออกเล็กน้อยนะ คือกางขาให้มันพอดีกับหัวไหล่นะคะ ให้มันแบบองศาพอดีกับหัวไหล่ ไม่มากเกินไป แล้วก็ไม่แคบเกินไป ให้องศามันพอดีค่ะ แล้วก็ยืดมือขึ้น มือเนี่ยทำมือแบบนี้ตรงๆนะ มือเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ไป ตอนไปนี้ ไปแค่ตัว แล้วเราก็ค่อยๆเอียงตรงนี้ค่ะ ค่อยๆเอียงมา ค่อยๆเอียงมา แล้วมือ เขาเรียกมืออะไรนะ มือเนี้ย อีกข้างหนึ่งของเราที่ว่างๆ ก็คือแนบไว้ที่ข้างลำตัว อ่า อ่า แล้วก็ค่อยๆนะคะ อ่า แล้วก็กลับมา นับหนึ่งค่ะ เอ้ย สองค่ะ เป็นไงคะ รู้สึกถึงความตึงตรงนี้ไหม เขาเรียกว่าตึงช่วงเอวช่วงสะโพกแบบนี้นะ ไป กดไว้ก็ได้ตรงนี้ อ่า นับสาม แล้วอีกทีนึงค่ะ นับ สี่ค่ะ คือทำท่านี้เป็นข้างละสี่ทีนะคะ คือทำด้านขวาสี่ครั้ง ด้านซ้ายสี่ครั้ง แต่ถ้าเกิดเป็นเซตก็ประมาณทำสักสามเซตก็ได้ค่ะ มันจะได้ดูยืดๆตัวหน่อยเนอะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อกี้เราทำข้างขวาแล้ว เรามาข้างซ้ายบ้าง ค่อยๆนะคะ ค่อยๆยืดของเขาละ อย่าลืมมือข้าง เออ ถูกต้องนี่ ทำเป็นข้างซ้ายบ้าง แต่ข้างขวาเนี่ยนะบนลำตัว อ่ะ โอเคค่ะ อ่ะ ยืดไปเลยนะคะ แต่ตอนยืดไปเนี่ย เราไม่ต้องแบบเอ็น เอ็นแบบนี้ไม่ได้นะ มันจะไม่ถึง และอย่าทำให้ขาลอย ขาห้ามลอยนะคะ อยู่กับที่เลย แล้วค่อยๆเอ็นไปแบบนี้ เออ ค่อยๆเอ็นไป ทำให้รู้สึกว่าถึงแบบ รู้สึกตึงช่วงเนี้ย รู้สึกตึงๆ เออ แล้วก็ยืดนะคะ แล้วกลับมา หนึ่ง หูย ท่านี้โอเคอยู่นะ ท่านี้เป็นท่าที่ได้จริงค่ะ สอง ใครที่ปวดแบบช่วงเอวอยู่อะ สาม อีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมกัน สี่ ค้างไว้หน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แต่อย่าลืมนะ ตอนทำทุกคน พยายามเอาต้นแขนของเราเนี่ย นับหน้าไปที่แบบข้างหูอ่ะ เราอย่าทำห่างแบบนี้นะ ให้มันแนบๆ จะได้มีความแบบยืดตึงเข้าไป แล้วก็นับขาโอเค โห เป็นไงบ้างคะทุกคน เพิ่งผ่านไปที่ท่าที่สามแล้ว ใช่ไหม ใช่ รู้สึกถึงความแบบตึงอยู่เหมือนกัน อ่ะ โอเค ต่อไปค่ะ เป็นท่าบัวตูมบัวบานนะคะ ท่านี้สำหรับใครที่รู้สึกว่าปวดหลังอยู่ ปวดบริเวณหลังอยู่ หรืออยากจะยืดช่วงแผ่นหลังอันเนี้ยง่ายมากๆค่ะ ก็คือเราวาดแขนไปข้างหน้าแบบนี้ พร้อมกันเลยนะ คือเอา อ่ะ เอามือขึ้นมาแบบนี้ก่อน เอามือขึ้นมาแนบข้างๆหู แต่ไม่ต้องแนบติดขนาดนี้นะ เอาแค่แบบกำลังพอดีพอดี เสร็จปุ๊บค่ะ แล้วเราก็โกงตัว เขาเรียกว่าไงดี คว่ำมือ คว่ำมือลงด้วยนะ อ่ะ เราก็มีทั้งแบบ เราก็โก่งตัวค่ะ โก่งตัวไป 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 โก่งไปนะ เขาเรียกว่าเป็นตัวตรงๆแบบนี้ แล้วเราก็ค่อยเอลงไป เอลงไป อ่า เอนลงไปแล้วคว่ำหน้าลงนะคะ คว่ำหน้าลงเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ค่อยแบบบานออกมา โอ้ ได้เหมือนกันนะเนี่ย ท่าเนี้ย ทำทั้งหมด แปด ครั้งนะคะ สัก สาม เซตกำลังดีค่ะ เป็นการยืดร่างกาย สาม เซตก็คือยังไงดี เอา แปดคูณสามอะค่ะ ง่ายๆเลย อ่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ไป ยืด ไม่ต้องโก่งตัวมากนะ ไม่ต้องให้ตูดโด่งนะ แล้วก็ขึ้นค่ะ สอง ค่อยๆทำนะคะ อ่ะ ให้ดู อ่ะ สาม ค่อยๆไปนะคะ เอ็น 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 อยากให้ทุกคนเห็นจังทำไงดี ไม่ต้องเป็นนะ ไม่ต้อง ไป อ่ะ ได้ละ สี่ ห้า ค่อยๆทำนะ แต่เนี้ยหญิงทำแบบให้ดูเฉยหก และไม่ต้องเกร็งไหล่นะ ตอนที่คว่ำไปแบบทำแบบไหล่ธรรมดา ไม่ เจ็ด เกร็งหน้าท้องนิดนึง เผื่อหน้าท้องจะได้ด้วยนะคะ เป็นการเหมือนซิทอัพไปในตัว แล้วก็ ไป แปด แล้วก็ยืดให้สุด เออ โอ้ ได้อยู่เหมือนกันค่ะ มาท่าบัวตูมบัวบานผ่านไปแล้วนะคะ ทั้งหมด แปด ครั้ง ต่อไปค่ะ เป็นท่าบริหารร่างกายท่าสุดท้ายแล้วค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของแบบว่ากล้ามเนื้อหัวใจได้อย่างดีเลย นั่นก็คือท่าท้องฟ้านั่นเองนะคะ ท่าท้องฟ้าเนี้ยทำแปดครั้งนะคะ แต่ง่ายๆเลยก็คือเอามือเนี่ยไขว้กัน แล้วก็วางไว้ที่เข่าค่ะ เสร็จปุ๊บ ก็ยกมือขึ้นเหมือนแบบเย้ ฉันดีใจพร้อมกับยืดตัว แล้วก็ค่อยๆเอามือมาชิดกันนะคะ เอามือมาชิดกันเสร็จปุ๊บ อ่า เอามือมาชิดกันเสร็จปุ๊บก็ค่อยๆย่อลงเหมือนเดิม แล้วก็ไขว้กันเหมือนเดิมคือท่าเริ่มต้น ทำทั้งหมด แปด ครั้ง สัก สาม เซตก็คือเอา แปด ไปคูณกับ สาม นะคะ อ่า โอเค ไป หนึ่ง อย่าลืมนะ หายใจเข้า แล้วก็หายใจออก ทำไมต้องอย่างนี้แล้วเหรอเนี่ย หายใจเข้า หายใจเข้า แล้วก็หายใจออก หายใจเข้า แล้วก็หายใจออก กี่ครั้งแล้วอะ กี่ครั้งแล้วคะ หายใจเข้า แล้วก็หายใจออก คือย่อเข่านะ อ่า แล้วก็ยืดขึ้น หายใจเข้า แล้วก็หายใจออกค่ะ หายใจเข้า ยืดตัวตึง แต่แขน แต่ขาไม่ต้องชิด แล้วก็หายใจออก อืม หายใจเข้า แล้วก็หายใจออกค่ะ ครบแล้วมั้งคะ ครบหรือยังคะ หายใจเข้าอีกทีหนึ่งแถม แล้วก็หายใจออกนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ แปดครั้ง สามเซต ก็คือเอาแปดไปคูณกับสาม เป็นแบบยี่สิบสี่ครั้งนั่นเองค่ะ ทำไปเลยร่างกายของคุณนะคะ ก็คือจะเป็นการยืดบริหารได้อย่างดีแน่นอนค่ะ เอาเป็นไงบ้างหญิงอยากรู้ มีใครทำตามหญิงกันบ้างไหมอ่ะ มีใครทำตามหญิงกันบ้างไหมคะ โอ้ มีใครทำตามกันบ้างไหมคะ น่าจะเริ่มมีคนทำตามแล้วแหละ เมื่อคนทำตามแล้ว แน่นอนค่ะ จบจากท่ายืดบริหารนะคะ ห้าท่าเมื่อกี้นี้แล้วที่บอกว่าเป็นห้าท่าบริหารที่ดีต่อหัวใจแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ ก็คือต่อไปเป็นการยืดเหมือนเดิมเลยค่ะ ยืดของเราก็คือเป็นการอันนี้ทำท่าเหมือนท่าแรกกลับไปสู่จุดเดิมก็คือเอาเอ่อแขนขวายืดไปแล้วแขนซ้ายงัดขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็กดไหล่ลงกดไปยืดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนะคะ ฟุบยืดไปแล้วก็ไปแล้วก็กดไหล่ลงหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบนะคะ เป็นการยืดได้อย่างดีมากๆก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ม้วนคอนิดนึง แล้วก็ม้วนกลับนิดนึงค่ะ อันนี้คือหญิงทำแบบ เร่งๆด่วนให้ดูนะคะ ทำตามค่ะ เย้ ดีใจจัง เป็นไงบ้างคะ รู้สึกว่าเหมือนแบบเอาแค่แบบช่วงไหล่ช่วงหลังนะมันดูแบบ สบาย ยืด ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ แบบนี้ก็อยากจะช่วยกันคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ไว้ด้านล่าง เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้านี้หญิงจะมีโยคะอะไรมาฝากอีก หรือหญิงจะมีการบริหารร่างกายอะไรมาฝากอีก เดี๋ยวก็รอติดตามกันนะคะ แต่แน่นอนค่ะ พาทุกคนมาบริหารร่างกายแบบนี้แล้ว หญิงก็จะมีในส่วนของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ที่ดีต่อทั้งกระดูกเล็บผิวผมเป็นคอลลาเจนสองตัว ที่เขาอ่ะมีความแตกต่างกันนะคะ แต่ที่แน่ๆเลยก็คือเขาเนี่ยมีส่วนช่วยในเรื่องของสุขภาพดี เข่าดี เขาเรียกว่าเราไม่ต้องมี เขาเรียกว่าเราไม่ต้องแบบเราหายห่วงไปได้เลยแหละ ในเรื่องของแบบเข่าแบบว่าจะแย่หรือเปล่าออกกำลังกายหนักแบบนี้ เข่าเอยข้อต่อเอยกระดูกเอยแล้ววันนี้ค่ะ สุขภาพเข่าดีนะคะ ไม่มีอะไรต้องห่วงด้วยคาวดี้ของเราด้วยคอดี้ของเรานะคะเนี่ยคอดี้ของเราเนี่ยเขาเรียกว่ามีแต่ข้อดีและไม่มีข้อติเลยหนึ่งค่ะเขามาจากคอลลาเจน คอลลาเจนของเขาเนี่ยเป็นคอลลาเจนที่เป็นการเสริมสร้างนะคะ เป็นกูโคคูขออภัยค่ะ กูโคซามีนนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของข้อกระดูกโดยตรงเลย อันที่สำคัญนะคะ สารสกัดของเขาเนี่ยยังมาจากกระดูกอ่อนปลาฉลามด้วยอย่างตัวนี้ก็คือมีข้อดีมาก ช่วยในเรื่องของการซ่อมเสริมบำรุงเกี่ยวกับฟอสฟอรัสข้อต่อต่างๆ เยื่อหุ้มนะคะ หรือบางคนเนี่ยพวกข้อต่อต่างๆ เวลาเราออกกำลังกายเยอะมันเริ่มไปแล้วแหละ บางคนก็จะพูดว่าเราจะต้องทานอาหารที่ดีนะ เราจะต้องทานผักทานผลไม้เพื่อให้คอลลาเจนเนี่ยมันยังอยู่ เมื่อคอลลาเจนยังอยู่เข่าของเราก็จะทำงานในส่วนของแบบว่าทำงานได้ดีขึ้น แต่ต้องบอกว่าการกินอย่างเดียวบางครั้งมันอาจจะไม่ถึงอ่ะ คืออาจจะถึงแหละแต่ถึงไม่เต็มที่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มันตรงจุดนะคะ อย่างคอดี้ของเราเนี่ยรับรองค่ะว่า เขาเรียกว่าคอดี้มีแต่ข้อดีที่ไม่มีอะไรติดขัดแน่นอนค่ะ อีกสารสกัดหนึ่งนะคะ เป็นสารสกัดจากขมิ้นชันค่ะ ตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของแบบการปวด การปวดนะคะ การบวม การอักเสบต่างๆ หรือข้อต่อยังช่วยในเรื่องของผิวริ้วรอยต่างๆด้วย อันนี้สำคัญค่ะ เขายังมีคอลลาเจนแบบ type ทู คอลลาเจน type ทู ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่ามันดียังไง ตัวนี้เขาจะช่วยซ่อมแซมนะคะ ส่วนที่สึกหรอที่ลึกลงไปบางครั้งเนี่ยต้องบอกว่าการที่เรากินอาหารน่ะ ให้ตายเถอะ มันก็ยังกินไม่ถึง ฉะนั้นแล้วค่ะ คอดี้ของเรามีแต่ข้อดีและยังไม่พอยังมีแบบคอลลาเจน type ทู ด้วยค่ะอ่ะส่วนสิ่งสุดท้ายนะคะ ที่เขามีในคอดี้เนี่ยเลยก็คือในส่วนของวิตามินซี วิตามินซีตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงหรอกค่ะ ก็ช่วยในเรื่องของทั้งภูมิคุ้มกันนะคะ การรักษาสมดุลในเรื่องของคอลลาเจน การสร้างสิ่งต่างๆให้มันดีเหมือนเดิม คือจากฟังที่หญิงพูดมาหลายๆคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ แล้วใครล่ะควรที่จะแบบว่าทานคอดี้บ้าง คอดี้เนี่ยมันเหมาะกับคนบุคคลประเภทไหนนะคะ หรือเป็นบุคคลที่เราต้องแบบใช้ชีวิตยังไงถึงเหมาะที่จะทานในส่วนของคอดี้ค่ะ คอดี้ของเราตรงนี้นะคะ หนึ่งเลยเหมาะสำหรับคนที่แบบทำงานออฟฟิศค่ะ ทำงานนานๆ นั่งอยู่ท่าเดิมนานๆ หรือในส่วนของบริเวณที่ได้รับบาดเจ็บในส่วนของข้อเข่าด้วย ยังไม่พอสำหรับคนที่ออกกำลังกายประจำ หรือสำหรับคนที่แบบว่าเอ่อน้ำหนักตัวหนักมาก อายุเกิน สี่สิบ ขึ้นไป เป็นผู้หญิงวัยทอง หรือสำหรับคนที่มีอาการพวกเน้นย้ำเลยว่าใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ฉันออกกำลังกายหนัก หรือใครที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่อายุเริ่มเยอะแล้วนะคะ แล้วท่านก็จะบ่นเสมอว่าปวดเข่าเหลือเกิน ปวดเข่าจังเลย คอดี้ก็มีข้อดีที่จะไปซ่อมบำรุงเกี่ยวกับกระดูกข้อต่อโดยตรง ย้ำเลยนะคะว่าโดยตรงค่ะสำหรับคอดี้ตัวนี้ใครที่ออกกำลังกายหนักๆ ใครที่รู้ตัวว่าฉันชอบแบบวิ่ง ฉันชอบปั่นจักรยาน ใช้ข้อต่อหนักๆแบบนี้ ก็แนะนำค่ะ คอดี้ช่วยคุณได้แน่นอน ฉะนั้นแล้ววันนี้ค่ะ ใครสนใจนะในส่วนของผลิตภัณฑ์ของคอดี้ของเราที่ซ่อมแซมในเรื่องของกระดูกโดยตรง เน้นย้ำเลยค่ะว่ากระดูกโดยตรงเป็นทั้งแบบว่าซ่อมแซมในส่วนของกระดูกต่างๆ กระดูกของเราเนี่ยไม่ได้ได้ข้อต่อนะ ระหว่างเชื่อมแบบนี้ทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะว่ามันสามารถที่จะแบบ เอ่อ เขาเรียกไงอะ ฟอสฟอรัสหรือแคลเซียมมันก็จะหาย มันสามารถที่จะแบบกัดกร่อนได้เหมือนกัน ฉะนั้นแล้วค่ะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาดูแลร่างกายของเรา หรือมาดูแลข้อต่อ หรือมาดูแลสำหรับคนใกล้ตัวคุณพ่อคุณแม่ ที่ ยังคงแบบอายุเยอะแล้ว แล้วก็บ่นทุกครั้งเวลาที่จะลุกเวลาจะเดินว่าปวดเข่าเหลือเกิน เวลาหน้าหนาวทีท่านก็จะมีความรู้สึกแบบโอ๊ยเดินลำบากก็แก๊กก็แก๊กฉะนั้นแล้วลองซื้อคราวดีนะให้ท่านทานดูรับรองค่ะว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แต่อีกคอลลาเจนตัวหนึ่งค่ะที่ไม่แพ้เลยเช่นเดียวกันก็คือในส่วนของคอลลาเจนโยเกิร์ตตาเอพัทนั่นเองค่ะโอ้โหต้องบอกว่าตัวนี้เขาเน้นในเรื่องของผิวเป็นหลักเลยกระดูกก็ได้แหละแต่มันจะไม่เยอะเท่าคาวดีนะคะแต่เน้นในเรื่องของผิวผิวเล็บผมต่างๆตรงนี้เป็นหลักเพราะคอลลาเจนของเขาค่ะเป็นคอลลาเจนเปปไทด์คอลลาเจนไตรเปปไทด์นะคะที่ลดโมเลกุลลงมาให้เป็นคอลลาเจนที่ละเอียดเพิ่มการดูดซึมได้ง่ายนำไปใช้ได้จริงและที่สำคัญค่ะหนึ่งกล่องของเขามีทั้งหมดเจ็ดซองและหนึ่งซองของเขานะคะมีสารสกัดพรีเมียมที่อัดแน่นอยู่ในหนึ่งซองทั้งหมดสิบเก้าชนิดด้วยกันเลยค่ะโอ้โหหนึ่งซองเล็กๆแบบนี้น่ารักแบบนี้มีคุณประโยชน์มีสารสกัดที่พรีเมียมทั้งหมดอยู่ทั้งหมดสิบเก้าชนิดด้วยกัน มีทั้งในส่วนของโกจิเบอร์รี่ราสเบอร์รี่อย่างที่บอกไปนะคะหรือใครที่บอกว่ามีความรู้สึกว่าฉันเนี่ยมันแบบว่าหน้ามันมากๆเขาก็มีซิงค์ด้วยตัวนี้นะคะและที่สำคัญเลยช่วยในเรื่องของเล็บผิวผมเพราะว่าเป็นสารสกัดจากส้มแดงค่ะและที่สำคัญยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของคุณให้แข็งแรงนะคะด้วยคอลลาเจนโยเกิร์ตตาเอพัทด้วยค่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจสำหรับคอลลาเจนโยเกิร์ตตาเอพัทที่ดูในเรื่องของแบบว่าผมเล็บผิวโดยตรงแบบนี้ก็ขอแนะนำค่ะเข้าไปพูดคุยในส่วนของในส่วนของอ่าตัวแทนของ Shoplikeshare ของเราได้เลยที่ด้านล่างข้างใต้ลิงก์นี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะในส่วนของสองตัวขึ้นอีกทีหนึ่งคลาวดี้ข้อดีของเขาหรือใครควรทานเขาบอกว่าคลาวดี้เขาเหมาะกับคนที่แบบเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะหรือใครที่ชอบออกกำลังกายหรือใครที่น้ำหนักตัวเยอะเกินไปหรือใครที่วัยทองอายุสี่สิบหรือใครที่กำลังเข้าสู่วัยที่มีปัญหาในเรื่องของจะลุกจะนั่งจะเดินก็โอ้ยฉะนั้นแล้วค่ะคลาวดี้ช่วยคุณได้แต่อีกตัวหนึ่งค่ะเป็นคอลลาเจนโยเกิร์ตตาเอพัทตัวนี้เล็บผมผิวจะทำให้คุณนะรู้สึกแบบผิวนุ่มผิวเด็กน่ารักอย่าบอกใครเลยและที่สำคัญมีอย.ปลอดภัยแน่ๆทั้งสองตัวด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจข้อมูลอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถค่ะที่จะเข้าไปสอบถามกับตัวแทนของ Shoplikeshare ของเราได้เรายินดีนะคะให้ท่านเนี่ยเขาเรียกว่าสอบถามข้อมูลทุกอย่างเลยเพื่อเป็นประโยชน์นะคะโอเคฉะนั้นแล้ววันนี้ค่ะก็ถือว่าหมดเวลาของหญิงแล้วแหละแต่อย่าลืมนะคะว่าสัปดาห์หน้านี้ที่จะถึงเนี้ยหญิงจะพาทุกคนมาเอ็กซ์ไซส์อะไรและมีการออกกำลังกายอะไรที่รอทุกคนอยู่เราจะเจอกันทั้งปีแน่นอนค่ะกับการออกกำลังกายที่ดีเพื่อสุขภาพขยับวันละนิดจิตแจ่มใสแต่อย่าลืมนะที่หญิงแนะนำไปทุกคนสามารถไปดูย้อนหลังได้ทำตามกันได้ที่บ้านทุกท่านะคะทำท่าละแปดครั้ง คือหนึ่งเอ่อทำท่าละแปดครั้งทั้งหมดสามเซตด้วยกันนะคะก็คือเอาแปดไปคูณกับสามได้อะไรแปด หนึ่ง แปด แปด ยี่สิบสี่ทำทั้งหมดยี่สิบสี่ครั้งต่อหนึ่งท่าจะทำให้คุณนะคะเขาเรียกว่าไงดีกล้ามเป็นการบริหารกล้ามเนื้อหัวใจเป็นการยืดเส้นยืดสายยืดแบบทั้งตัวได้อย่างดีเราจะได้มีสุขภาพดีและอย่าลืมค่ะเลือกในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีที่มีประโยชน์ทำให้คุณแข็งแรงจากภายในสู่ภายนอกห่างไกลเขาเรียกว่าเราจะต้านโรคไปด้วยกันนะคะอ่ะฉะนั้นวันนี้แล้วหญิงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ